สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี Fanpage นะคะของเซลส์สารี่อีซูซุนะคะ แล้วก็สวัสดีใครที่ติดตามทางช่องทาง YouTube มาด้วยนะคะ ใครที่ติดตามจากสามาช่องทาง YouTube นะ ก็วันนี้นะคะเป็นการไลฟ์นะคะ พาชมตัว All New ไม่ใช่ All New สิ ตัวใหม่เราจะเรียกกันว่า New เลย New Isuzu 2022 นะคะ เป็นการไลฟ์แบบในเพจของตัวเองครั้งแรกนะคะ ส่วนใครที่เมื่อวานติดตามในเพจของสาขาโชว์รูมอีซูซุพระนครที่สาอยู่ไปแล้วก็วันนี้มาดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ วันนี้สาอยู่กับตัว New Isuzu นะคะ ตัว 2022 ซึ่งตัวนี้นะคะ มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นการเรียกว่า ID นะคะ ID My ID นั่นเอง My ID มาจากไหน My ID คือมาจากคำว่า Isuzu กับตัว D-Max ผสมกัน แต่ว่าเอา 2 ตัวหน้ามารวมกันเป็นคำว่า My ID แค่นั้นเองนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คันที่สาอยู่ด้วยเนี่ย ตัวนี้เป็นเกรด M นี่ที่อยู่ข้างหลังสาตรงนี้นี่เองนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ทักทายกันด้วยนะคะ เดี๋ยวกดเพิ่มเสียงนิดหนึ่ง สำหรับตัว All New ไม่ใช่ All New จะเรียก All New ตลอดเลยสำหรับตัว New Isuzu ตัว 2022 ตัวใหม่เนี่ย ราคาเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นมานะคะ อยู่ประมาณ 10,000 บาทนะสำหรับรุ่น Hi-lander นะคะ Hi-lander ตัว 4 ประตูนะคะ เพิ่มขึ้นมา 10,000 บาททุกรุ่นเลยนะคะ และก็เป็นข่าวดีสำหรับใครที่อยากจะเล่นรุ่นเกียร์ออโต้ในรุ่น LDA ที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย ถ้าใคร ติดตามมาแฟนคลับของ Isuzu 2020 เนี่ยจะเห็นว่าตัว LDA เนี่ยมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาอย่างเดียว ตอนนี้เพิ่มรุ่นนะคะ มีเกียร์ออโต้เข้ามาแล้วด้วย ราคาเกียร์ธรรมดาเริ่มต้นกันอยู่ที่ 830,000 บาทนะคะ แล้วใครอยากจะเล่นออโต้มาเล่นที่ตัว LDA ได้เลย ราคาก็เริ่มต้นกันอยู่ที่ 865,000 บาทนะคะ มี 5 สีให้เหมือนเดิม สีขาวมุกนะคะ สีบรอนซ์แล้วก็สีเทาใหม่ที่เขาเรียกว่าเทาแลมโบ หรือถ้าเป็นศัพท์ที่เขาออกมาจากทางตีเพชรอย่างเป็นทางการก็เรียกว่า Isle Grey นั่นเองนะคะ พร้อมกับสีดำนะ แล้วก็สีส้มยังคงมีให้อยู่นะคะ ใครอยากได้สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ ไปเล่นกันที่ตัวเกรด M นะคะ เกรด M มีสีน้ำเงินให้เลือกเหมือนเดิมเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ วันนี้อาจจะแบบพบบรรยากาศเพื่อนๆมาด้วยนะคะ เพราะว่าไลฟ์พร้อมๆกันเนาะ พาชมพร้อมๆกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รุ่นที่เราเอามาให้ดูกันนะคะ จะเป็นตัว Hi-lander 4 ประตูนะคะ ตัวเกรด M นะ แล้วก็เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ เกรด M เนี่ยจะมีอยู่ 2 เครื่องยนต์ด้วยกันมี 1,900 แล้วก็มี 3,000 และยังคงมีเฉพาะเกียร์ออโต้ให้เหมือนเดิมนะ ยังไม่มีเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับใครที่เล่นตัวท็อปแบบนี้นะคะ ราคาตัวท็อปตัวนี้ เดี๋ยวขอถามนิดนึงลืมราคา
1064 กระจังหน้าเรียกว่าอะไรนะ
1064
double อะไรนะ
Double Dimension
เออกระจังหน้า
จะมีการคุยกันอยู่ตลอดเวลานะ
เรียกว่า double dimension
ตัวนี้ราคา 1,064,000
60,000 สีขาวมุกเพิ่ม7,000
สีขาวมุกเพิ่ม 7,000 เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันบ้างว่ามันเปลี่ยนอะไรกันบ้าง เราจะพูดถึงแค่หลักๆที่มันเปลี่ยนเลยนะ เพราะว่าด้วยงบที่เขาอัพขึ้นมา 10,000 บาทเนี่ยมีอะไรบ้างหลักๆ ก็คือมีการเพิ่มรุ่นนั่นเองนะคะ เพิ่มรุ่น LDA เข้ามาให้มีเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนรุ่นอื่นๆก็มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีการปรับกระจังหน้าแน่ กระจังหน้าเราจะเรียกว่าตัว Double Dimension มีให้ 2 ชิ้นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า detail เขามีการเพิ่มเข้ามาเพิ่มเขี้ยวมาตรงนี้นะคะ ถ้าเห็นตัวเดิมๆของมันเนี่ย มันจะเป็นแบบ โค้งออกมาข้างล่างนะคะ ถ้าตัว 2020 เนี่ยมันจะมีโค้งออกมาข้างล่าง ตัวนี้ ตัดตัวโค้งตัวนี้ออกนะคะ เนี่ยเดี๋ยว อ่ะดูตัวนี้อ่ะปกติมันจะมีเขี้ยวออกมาแบบนี้เห็นไหมคะนี่ อันนี้คือตัว 2020 แล้วพอมาตัว 2022 ตัดเขี้ยวแหลมๆออกเหลือสั้นลงแบบนี้นะคะนี่สวัสดีครับน้องเรืองวิทย์
เรียกว่าอะไรนะลายล้ออะไรนะ
Robust Radiant
เออ ล้อนะคะเรียกว่า
<laughs> อ่ะแล้วก็ นอกจากกระจังหน้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็มีการปรับใหม่ เมื่อก่อนมันจะเป็นช่องแบบเป็นตารางตารางตารางเล็กๆนะคะ เหมือนแบบรังผึ้งก็จะเปลี่ยนเป็นแนวนอนและหน้าแบบนี้อย่างเดียวเลยนะคะ ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าให้มันดูหรูหราขึ้นนะขึ้นกว่าเดิมนะคะ ส่วนกรอบไฟตัวเดิมสังเกตตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นอันเดิมจะเป็นสีดำอันนี้ปรับให้เป็นเทาเทาเข้มนะ เทาเข้มก็เรียกว่า smooth มากขึ้นเนาะ smooth กว่าเดิม เพราะว่ารับกับตัวกระจังหน้าที่มันปรับเป็นโทนสีเทาเข้ม แล้วก็แบบ metallic ผสมกันนะคะ ส่วนล้อแม็กขนาด 18 ให้เหมือนเดิมนะสำหรับตัวเกรด Z ขึ้นไปนะคะ Z ขึ้นไป ไซส์ยางยังคงเหมือนเดิม 265 60 นะคะ ลายแม็กมาพร้อมกับลายใหม่ที่เป็น two-tone ตั้งแต่เกรดตัว Z นะคะ Z Z P M เนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่า เอ้ยไม่ใช่ ZP เดี๋ยวตัว ZP ขึ้นไป ZP แล้วก็ M เนี่ยจะเป็นแม็กลาย two-tone เรียกว่าลาย Robust Radiant นะเนาะลายของเขานะคะ ใครจะเรียกลายก้านวายเหมือนตัวคล้ายๆ สาวว่าดีไซน์ออกมาแบบ ถอด Dionic ไหมแม็กของ Dionic ใครเป็นสาวกแม็ก Dionic เนี่ย พอจะคุ้นๆว่ามันจะเป็นก้านวายแบบนี้สาวว่ามันแบบมีการปรับมานะ เออเอาจากความรู้สึกนะคะ แล้วก็เป็น two-tone แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกรด Z เกรด Z มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสี silver สีเงินอย่างเดียวเลย จะไม่มีแบบ two-tone นะคะ ไซส์ยางให้เหมือนเดิมนะ อ่ะ หลักๆภายนอกนะคะนี่จะเปลี่ยนประมาณนี้นะคะเซ็นเซอร์ตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะคะออปชั่นระบบความปลอดภัยทั้งหมดทั้งมวลของตัว เกรด M ยังมีให้เหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกหน้า IR cut นะคะแล้วก็ ก้านปัดน้ำฝนแบบ built-in ที่ติดมาให้นะคะเซ็นเซอร์หน้าหลัง4จุดนะคะอย่างละ4จุดเนาะแล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนเดิมนะคะพร้อมกับสัญญาณเซ็นเซอร์เตือนนะเดี๋ยวพาดูข้างในด้วยนะคะเดี๋ยวให้ น้องต่าย <laughs> เขาไลฟ์อีกรอบหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะคะรองรับน้ำมัน B20 เนาะรองรับน้ำมัน B20 ดีเซล V7 นะคะเติมได้เลยตัวเกรด M นะคะสัญลักษณ์ระหว่างตัวเกรดก็มีให้เหมือนเดิมนะตั้งแต่รุ่น Z ZP แล้วก็ M นะคะก็สังเกตข้างหลังตรงข้างๆไฟท้ายแบบนี้นะคะไฟท้ายก็มีการปรับเฉดนิดหน่อยนะปรับตรงนี้นะคะนี่ปรับตรงนี้ ให้มันเป็นโทนสีเทาเข้มขึ้นมานะคะโทนเทาเข้มขึ้นมาแต่ยังคงเป็นระบบไฟ LED ให้รอบคันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตัวกันชนท้ายนะคะกันชนท้ายรุ่น Hi-lander เนี่ยจะเป็นแบบ built-in ให้ทั้งหมดจะไม่สามารถถอดแยกชิ้นได้ถ้าถอดก็คือจะต้องใส่ตัวปิดเปิดท้ายตัวนั้นนะคะยังคงเหมือนเดิม มาดูกันที่ภายในกันบ้างนะคะภายในตัว ที่เปลี่ยนไปนะก็จะเป็นเบาะนะคะเบาะหนังที่ใส่เทคโนโลยี Coolmax มาให้ Coolmax คือการลดการสะสมความร้อนนะคะตั้งแต่ตัวเกรดตัว Z เลยเพราะตัว Z ก็เป็นตัว เบาะหนังนะคะเบาะหนังเรามีตั้งแต่เกรด Z นะส่วน LDA ยังเป็นเบาะผ้าให้เหมือนเดิมแต่ว่ามีการเล่นลวดลายนะคะ ใหม่ สาวว่าลวดลายของตัว LDA เนี่ยคือสายยังไม่เห็นรถจริงนะแต่คิดว่าน่าจะเป็น pattern คล้ายๆกันนี่แหละ pattern แบบนี้นะคะที่เปลี่ยนใหม่ถ้าเป็นอันเดิมเนี่ยจะเป็นลายตารางแบบใหญ่ๆหน่อยนะคะตัวนี้ก็เป็นซี่เล็กๆมากขึ้น เรียกว่าคล้ายๆกับทรงสไตล์รถยุโรปมากขึ้นเนาะ ใจสวยอยากเป็นเจ้าของคุณสันติสวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะอยากชมตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยบอกได้เลยนะแล้วก็ ใส่เทคโนโลยี Coolmax ให้สำหรับตัวเกรด M แน่นอนนะคะว่ามาพร้อมกับตัวปรับเบาะไฟฟ้าให้แบบนี้แต่ก็ยังคงมาปรับให้ฝั่งเดียวนะคะก็คือฝั่งคนขับฝั่งผู้โดยสารก็ยังคงปรับแบบแมนนวลให้เหมือนเดิมนะแล้วก็ชุดการตกแต่งพวกนี้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือตัว เขาเรียกว่าระบบการแจ้งเตือนนะคะตัว maintenance นะคะตัว maintenance ปกติเนี่ยของตัวเกรด ตั้งแต่เขาเรียกว่าหน้าจอ MID คือหน้าจอตัวใหญ่เนี่ยก็คือตัว ZP ขึ้นไป ZPM เนี่ยมันจะมีพวกระบบเขาเรียกว่าหน้าจอมันจะใหญ่ขึ้นการแจ้งเตือน การเข้า maintenance สมมติว่าแจ้งเตือนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรอบหมื่นโลเนี้ยมันจะโชว์ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนิดนึงนะ ตัวนี้มันก็แจ้งสถานะเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยแจ้งขึ้นมาเยอะขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้น ส่วนเพิ่มตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเอามาไลฟ์เป็นแบบ detail เฉพาะตัวออปชันอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้ก็เฉพาะจุดที่เขาบอกก่อนเนาะว่ามันมีประมาณนี้นะคะ ส่วนหน้าจอยังคงให้เหมือนเดิมค่ะ ขนาด 9 นิ้วสำหรับตัวเกรด ZP นะคะ แล้วก็เกรด M ตัวเกรด Z ก็ยังคงเป็น 7 นิ้วให้เหมือนเดิม กรองเขาเรียกว่า ระบบ touch screen แบ่งแยกหน้าจอให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวหน้าจอตรงนี้ก็ยังคงแบบเหมือนเดิมเนาะเล่นฟังก์ชันต่างๆนะคะ เกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ 6 เกียร์ 6 สปีด เครื่องยนต์ 3.0 190 แรงม้าเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่อง 1,900 ก็ 150 แรงม้าเท่าเดิมประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาสรุปเนาะสรุปสำหรับตัว Hi-lander อันนี้จะพูดถึง Hi-lander อย่างเดียวนะคะ ว่าราคาที่อัพเพิ่มขึ้นมา 10,000 บาท มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ 1 มีการปรับเพิ่มรุ่นสำหรับรุ่น LDA มีเกียร์ออโต้ให้แล้วนะคะ ก็เมื่อก่อนใครจะเล่นออโต้ต้องไปเล่นที่เกรด M ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีเกรดตัว LDA ให้แล้วนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 830,000 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นออโต้ อ่ะเกียร์ธรรมดา LDA เกียร์ธรรมดา 830,000 บาท และตัว LDA เกียร์ออโต้ 865,000 บาท มี 5 สีเหมือนเดิมนะคะ เลือกได้เหมือนเดิม มีปรับกระจังหน้าใหม่ มีปรับกรอบชุดไฟใหม่ มีปรับตัวล้อแม็กลายใหม่นะคะ แล้วก็ ปรับการแจ้งเตือน maintenance ใหม่ มีปรับลายเบาะใหม่สำหรับ เกรด ZP ปรับทุกรุ่นแหละ เพียงแต่ว่าตัว LDA มันเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิม เพียงแต่ ลายปรับใหม่ประมาณนี้นะคะ มีอยู่แค่ประมาณ 4-5 อย่างกับราคาที่อัพเพิ่มขึ้น 10,000 บาทนะคะสำหรับใครที่เขาเรียกว่า อยากได้รถ Isuzu ในช่วงสิ้นปีหรือปีใหม่นะคะ แนะนำรีบทำสัญญาไฟแนนซ์นะคะ รีบจองทำสัญญาไฟแนนซ์ตั้งแต่เนิ่นๆเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถเนี่ยยังไม่มีการส่งมอบนะคะ จะเริ่มส่งมอบจริงๆเนี่ยพร้อมกันทั่วประเทศเนี่ยวันที่ 14 ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานเพิ่งเปิดตัวเป็นทางการครั้งแรกเลยในประเทศไทยแล้วก็ในโลกนะคะ เพราะว่ารถ Isuzu เนี่ยตัวใหม่เนี่ย ยังไม่มีการแบบเปิดตัวที่ไหนนะคะ ที่นี่ที่แรกนะคะของที่ประเทศไทยที่แรกนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้โฉมเก่าอันนี้เขาเรียกว่า บอกไว้นิดนึงนะคะโฉมเก่าตอนนี้มีเพียงบางรุ่นเท่านั้นนะคะ บางรุ่นเท่านั้นไม่ได้มีทุกรุ่นนะ มีส่วนใหญ่แล้วจะมีเป็นรุ่น standard พวกตัวเตี้ย S อะไรประมาณนี้นะคะ ตัวสูง Hi-lander หมดแล้วนะคะ ขายหมดแล้วไม่มีแล้วนะคะสำหรับตัว All New 2020 มีเฉพาะตัว New 2022 นะคะ My ID ของเราเท่านั้นอ่ะประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจรถ Isuzu นะคะ อยากจะดาวน์ประมาณเท่าไหร่ก็ทักแชทเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้สาก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับรถ New Isuzu 2022 ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเกรด M คันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ